ทุกคลิปเนาะกะสิมีหลงเว้าภาษาไทยแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการใช้จ่ายในครอบครัวบ่พอใช้เนาะพี่น้องก็คือต้องมาหา เฮ็ดเวียกหา งานทำเนาะเพื่อเลี้ยงเพื่อจุนเจือครอบครัวแล้วก็เพื่อเก็บเพื่อสร้างอนาคตของเจ้าของนั่นแหละพี่น้องหน้าหน้าบ่าวแก้วก็สิเป็นเป็นบวมๆจักหน่อยพี่น้องเพิ่งตื่นนอนเนาะกะ บรรยากาศตอนเช้าก็ตกแต่งสวยงามพี่น้องข้างหน้าก็เป็นโครงสร้าง อ่าไม้ที่ว่าเป็นหนองน้ำเนาะพี่น้อง สำบายดีพี่น้องมาพบพอกับเบาแก้วก้นโกทางช่อง Joykinju Channel แล้วก็เพจ Joykinju อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง กา มาทักทายสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะกา ทุกคลิปเนาะกะสิมีหลงเว้าภาษาไทยแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนเนี้ย คือบ่าวแก้วอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องย้อนว่าความ อ่า ถือว่าครอบครัวเนาะ การใช้จ่ายในครอบครัวบ่พอใช้เนาะพี่น้องก็คือต้องมาหา เฮ็ดเวียกหา งานทำเนาะเพื่อเลี้ยงเพื่อจุนเจือครอบครัวแล้วก็เพื่อเก็บเพื่อสร้างอนาคตของเจ้าของนั่นแหละพี่น้องเนาะตอนนี้แก้วยืนอยู่ที่ข้างร้านเนาะพี่น้องข้างร้านที่บนแก้วบนแก้วเฮ็ดงานนี่แหละเนาะ กะ มื้อนี้เนาะ ทักทายพี่น้องแล้วก็สิ แวะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอันสวนผักเนาะสวนผักออร์แกนิกแบบโรงเรือนปิดเนาะ กะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ว่าหลังจากที่เพิ่นมาเฮ็ดแล้วเนาะมาเฮ็ดอ่า ประมาณสี่ สี่ สาม สี่มื้อประมาณนี้สี่มื้อห้ามื้อประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่แก้วก็จะจำบ่ได้จื่อบ่ได้เนาะมื้อนี้ก็ตอนเช้าอากาศหรือว่าบรรยากาศก็สิเป็นแบบครึมๆหน่อยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ารู้สึกเมื่อกี้มีฝนลงหน่อยๆเนาะพี่น้องลงเปาะแปะจักหน่อยเนาะ บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศข้างร้านพี่น้องเนาะ ก่อนที่แก้วเฮ็ดงานเองเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งซุ้มผักเนาะ ว่าเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบรรยากาศข้างร้านหน้าร้านหม่องจอดรถเนาะพี่น้อง หม่องจอดรถกว้างขวาง เนาะ แล้วก็ร้านก็ตกแต่งสวยงามพี่น้องข้างหน้าก็เป็นโครงสร้าง อ่าไม้ที่ว่าจะเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นโคมไฟทางข้างเทิงเนาะพี่น้องข้างเทิงเนาะ หม่องที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น อ่าเป็นร้านส้มตำที่จะเปิดไว้ไว้นี่ล่ะพี่น้องเนาะไว้ไว้นี่แต่ช่วงนี้ติดสถานการณ์โควิดแน่เนาะ ก็เลย ยังชะลออยู่เนาะพี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งซุ้ม ผักอยู่แถวพุ่นล่ะพี่น้องทางหลังพุ่นเนาะเพิ่นขึ้นแล้วสามเนาะ ก็ยังบ่ทันแล้วคักเนาะ นี่แหละพี่น้องอยู่ทางหน้าตัวหลังคาสีขาวนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นซุ้มเนาะ เป็นซุ้มสวนผัก เนาะ คือทางอ่าผู้ ออกแบบหรือว่ารับเหมา โครงสร้างวันนี้เนาะเพิ่นก็ละ เริ่มขึ้นสามโครงสร้างแล้วเนาะพี่น้องสามสามโครงเนาะ มีอยู่สาม เนาะ อยู่นี่ทั้งเบิดไร่กว่าเนาะพี่น้องทั้งเบิดไร่กว่า ทั้งเบิดไร่กว่าเนาะ ก็ถือว่า ความกว้างอยู่ที่ เอ่ออยู่ที่หก หกคูณหกน่าจะเป็นคูณหก หกเมตรคูณหกเมตรเนาะพี่น้องก็ถือว่ากว้างเติบเนาะ อ่า พี่น้องพื้นที่อยู่นี่ไร่กว่าพี่น้องเนาะไร่กว่า เป็นสวนผักออร์แกนิกเนาะพี่น้อง หนาหนาบ่แค่ก็สิเป็นเป็นบวมๆจักหน่อยพี่น้องเพิ่งตื่นนอนเนาะกะ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ฝนลงแล้วพี่น้องปอแปะปอแปะแล้วเนาะ ปอแปะละเนาะ นะบรรยากาศหลังร้านพี่น้องต่อไปก็จะเป็นสวนผักที่ว่า เขียวเนาะพี่น้อง เวลาที่ว่าลูกค้าเนาะ ลูกค้ามากินทั้ง ร้านเพิ่นก็จะมีประตูทางด้านหลังเนาะออกมาเบิ่งสวนผักแปลงผักเนาะพี่น้องสามารถที่จะซื้อผักไปกินไปรับประทานเองที่บ้านได้เนาะพี่น้องเนาะ กา บรรยากาศก็สิเป็น ครึมๆ อันนี้เป็นข้างร้านเนาะพี่น้อง ข้างร้านเนาะ คันใดที่ย่างออกจาก ในร้านมาหลังร้านเนาะพี่น้องปึ๊บเดินออกมาเนาะ ก็จะเอาสู่ไป สวนผักนั่นเองเนาะ สวนผัก ย่างออกมานี่เนาะก็จะเป็น อ่า หม่อง กำแพงหรือเป็นรั้วกั้นแดงๆเนาะพี่น้องก็จะเป็นหนองเนาะ แล้วมันก็จะเป็นหนอง เป็นหนองน้ำเนาะพี่น้อง เป็นคลองหลังร้านเนาะ เดี๋ยวสิ พาพี่น้องไปเบิ่งทางอีกฟากของก่อน สะพาน สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะมากดไลค์ถึกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่แก้วนำเด้อพี่น้องเนาะทางช่อง Joykinju Channel แล้วก็เพจ Joykinju เนาะ นี่ล่ะพี่น้องทางหลังร้านเนาะ เอาสุขสบายดีพี่น้อง